ใครนะคะที่มีปัญหากลิ่นปากนะคะ โดยสาเหตุเนี่ยก็คือเป็นเหงือกบวมนะคะ หรือว่าฟันเป็นแมงนะคะ เหงือกอักเสบนะคะ มีแผลในช่องปากนะคะ แล้วทำให้ปากของเรานะคะมีกลิ่นนะคะ วันนี้นะคะหลิงมีสูตรในการแก้การดับกลิ่นปาก แล้วก็ลดอาการเหงือกบวมเหงือกอักเสบได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง กลิ่นปากของเรานะคะ ว่ากลิ่นปากของเรานะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการพูดคุยกับคนที่เรารักนะคะ หรือว่าคนอื่นนะคะ ถ้าเขาได้กลิ่นปากของเราเนี่ยมันก็จะไม่งามนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่ากลิ่นปากของเราเนี่ยนอกจากเราไม่ทำความสะอาดฟันแล้วนะคะ มีแผลในปากนะคะ หรือว่าการที่เหงือกอักเสบนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าถ้าเราถอนฟันแล้วเนี่ยแล้วมันจะมักจะมีกลิ่นปากหลังจากนั้นนะคะ สองถึงสาม วันนะคะ เพราะว่าเหงือกของเราเนี่ยเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ถ้าหากเราทำความสะอาดไม่มากพอนะคะ มันก็จะมีกลิ่นปากได้ค่ะ แล้วยิ่งเป็นแผลเนี่ยยิ่งเป็นจุดที่สะสมแบคทีเรียเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหลิงมีสูตรนะคะ ในการที่จะช่วยลดอาการเหงือกอักเสบนะคะ กลิ่นปากนะคะ ปากเป็นแผลนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ สมุนไพรตัวแรกนะคะ ที่ทุกคนรู้จักนะคะก็คือ
กานพลูนะคะ แล้วเราเนี่ยก็เคยเอากานพลูนะคะ มาใส่อุดที่ฟันนะคะ ในสมัยเด็กเนาะ
แล้วแมงก็จะออกมานะ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยมีคุณแม่หรือว่าใครๆก็แบบบอกกันแบบนี้นะคะ แล้วก้านของการพูเนี่ยก็ไปตำฟันด้วย เพราะว่าหลิงไม่รู้วิธีการใช้นั่นเองค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราเอาการพูนะคะ แบบผงนะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ ใครนะคะที่ฟันเป็นแมงนะคะ แล้วปวดฟันนะ เราก็เอาการพูนะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วปั้นนะคะ ปั้นนิดนึงหรือว่าให้มันเละนะคะ แล้วก็ไปอุดที่รูนะคะ หรือว่าปากใครที่เป็นแผลนะคะ แล้วเหงือกอักเสบตรงไหนเนี่ย เอาตัวนั้นนะคะ ไปผสมผสมแล้วก็อุดเข้าไปนะคะ ในช่องปากนะคะ หรือว่า แผลของเรานะคะ หรือจะทำยาสีฟันก็ได้นะ มีสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือเอาผงการบูนนะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ เราก็เอาตัวนั้นค่ะมาแปรงฟันก็ได้ช่วยได้เหมือนกันค่ะ หรือใครไม่ใช้มันน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะเอาการบูนนะคะ ผสมกับยาสีฟันของเราก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะถ้าเคยได้ยินเอาข่อยนะคะทำไม้แปรงฟันก็จะช่วยลดอาการเชื้อแบคทีเรียนะคะ อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่หลิงมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ เราเอาเปลือกข่อยไปต้มนะคะ แล้วนะคะผสมกับเกลือเพียงเล็กน้อยนะคะ เราก็สามารถใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากได้ค่ะ ไอตัวนี้นะคะก็จะลดเชื้อแบคทีเรียในปากนะคะ ดับกลิ่นปากช่วยในเรื่องเหงือกอักเสบได้เช่นกันค่ะ สูตรสุดท้ายนะคะ ถ้าใครเนี่ยไม่มีทั้งทั้งการพูนะคะ แล้วก็ไม่มีทั้ง ข่อยนะคะ เราก็สามารถใช้สมุนไพรที่มีในห้องครัวค่ะ ก็คือข่านั่นเองนะคะ เอาข่านะคะมาตำตำตำนะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ เอาไปอุดนะคะ หรือเอาไปป้ายแผลนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าข่าเนี่ยมีตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะช่วยลดทั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ ลดทั้งอาการปวดได้เช่นกันค่ะถ้าหากใครนะคะได้ดูคลิปแล้วนะคะ แล้วเอาไปลองใช้เนี่ย แล้วมาบอกหลิงด้วยนะคะ ว่าใช้ดีหรือไม่ดียังไงนะคะสำหรับหลิงนะคะ หลิงชอบตัวการกานพลูมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกหอมนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบลองเอาไปใช้ดูนะคะ ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง หรือว่าถ้าใครมีสูตรแบบเจ๋งๆดีๆนะคะ จะมาบอกมาแชร์กันก็สามารถกดได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หลิงก็ลาไปก่อนค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย